โอ้ย ดีใจดีใจ โอเคครับทุกคนแล้วตอนนี้เราอยู่ที่อนุสรณ์สถาน Chiang Kai-Shek นะครับ จะพลาดที่นี่ไม่ได้เลยทุกคนเป็นแลนด์มาร์คใหญ่ จะมีอีกโซนหนึ่งอยู่ข้างใน และฝั่งนี้ก็สวยมาก จากสถานี Chiang Kai-Shek ที่นี่เนาะที่เราออกมาเมื่อกี้ครับ ก็สามารถไปสายสีเขียวได้ แล้วเราจะไปเที่ยวสายสีเขียวกันครับ จะไปดูที่มันเป็นสะพานแขวนนะครับ มาขึ้นสีเขียวครับ ขึ้นสีเขียวไปลงสถานีแรกเลยครับ ประมาณ 9 สถานี ออกมาปุ๊บสิ่งแรกที่เจอครับไม่เจอสะพานนะครับ เจอของกินก่อนสถานีรถไฟนี้นะครับ สุดสาย หมายเลข1เนาะก็ มาชมช็อปของกินก่อนครับ ยังไม่ได้กินข้าวเลยวันนี้
อ่ะ ขายดีกว่า
นี่ครับ อันนี้นี่นี่นี่เดี๋ยวแป๊บนึง ออกไปก่อน นี่ครับ ลงจากสถานี ชินเตียนนะครับอันนี้ถ้าอ่านไม่ ถ้าไม่ผิดนะ ลงมาครับผมลงมาจากสถานีครับ อยู่ตรงข้ามเลยทุกคน ตรงข้ามก็คือตรงข้ามถนนนะครับ ข้ามทางม้าลายตรงนี้มานะครับ เดินมาปุ๊บฝั่งซ้ายโน่นของกินมีครับ เพียบเลย เราก็เดินมาเห็นร้านนี้ครับ มันขายเป็นเซตน่ากินดิ เซตแรก135 บาท ถ้าบ้านเราก็ประมาณ140 150นะครับ
ว้าวให้เลย
ไข่เขาน่ากินจริงๆ
น่ากินจริงๆ
Thank you อร่อยไหม
ปล่อยเว้ย
Bitan นะครับ อ๋อนั่นไงเรือเป็ด สวยดิสะพานเก๋ดิ น้ำก็คือเป็นสี เขียวมรกตครับ ที่นี่ครับทุกคนถ้ามาปั่นจักรยานเล่นนี่คือชิลมากทุกคนเป็นทางปั่นจักรยานแบบ ยาวไปทางนู้นเลยนะครับ แต่ผมหาไม่เจอยูไบค์อะครับ มีแต่มีไม่เยอะ แล้วก็ห่างจากสถานีนี้น่าจะอยู่ฝั่งโน้นครับ เดี๋ยวต้องเดินไปหา ตรงนี้ครับที่เป็นเป็ดที่เราจะสามารถปั่นได้ แต่เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าเขาคิดราคายังไง เห็นสะพานแขวนใช่ไหมครับ ข้างล่างสะพานแขวนเนาะเขาก็จะมีจุดนะครับ ที่จะเช่าเรือเป็ด ราคาก็จะประมาณนี้ครับ กี่คนกี่คนก็ว่ากันอีกทีตามเรทราคาไป แล้วเขาก็จะมี ชูชีพ นึกว่ามีแค่ข้างหน้านิดเดียวยาวมาถึงโซนนี้เลย <laughs> โอเค 3 2 1
เดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นบนสะพานดูเนาะว่าเป็นยังไงบ้าง แต่บอกเลยว่าตอนนี้อากาศมันร้อนแต่ลมมันเย็น
โอเค
เดี๋ยวเราจะขึ้นไป
Feel ตอนเดินบนกลางสะพานเป็นไงบ้าง
มันโยกเยกเหมือนกันนะ
รู้สึกแบบ เสียวๆนิดนึงนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ คน เยอะอยู่เนาะก็ ไม่น่าจะเป็นอะไรหรอกนะครับสะพานค่อนข้างใหญ่ นี่ครับทุกคนอยู่กลางสะพานแล้ว แล้วเวลาถ่ายรูปลงไปเราก็จะได้บรรยากาศประมาณนี้ครับ ถ้าข้ามมาฝั่งนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรเนาะน้องชี่เนาะ แต่ว่าถ้าไปเดินเล่นได้ครับเนี่ยมันก็มีทางเดินไป แต่อุ้ยนี่ไง
ยูไบ
<laughs> อยู่ไปอยู่ฝั่งนี้ทุกคนถึงว่าเมื่อกี้หาแมปมันต้องข้ามน้ำมาอยู่โซนนี้ครับ แต่ว่าเราไม่น่าจะปั่นแล้วเนาะเดี๋ยว
ใช่เดี๋ยวเราจะไปที่อื่นเผื่อไปปัดที่ Tamsui
เราจะย้ายไปที่อื่นละ ครับแต่ว่าแนะนำว่าถ้าเกิดว่ามาถึงลงสถานีฝั่งโน้นเนี่ย ข้ามมาก่อนครับ ข้ามมาก่อนมาเอายูไบค์แล้วค่อยไปปั่นเล่น ก็โอเคครับ จะทั่วถึงแล้วก็ไม่เหนื่อยมาก ถ้าเกิดว่าที่เนี่ยมันหาถังขยะยากนะครับ ในเซเว่นเขาจะมีที่ทิ้งขยะอยู่ตรงนี้ครับ อยู่ในโซนไข่โซนไอ้นี่ครับ ตรงนี้ครับ เข้ามาทิ้งได้เท่านั้นเองอ่ะโอเค ทุกคนตอนนี้ก็เที่ยวเรียบร้อยนะครับสำหรับสุดสายสีเขียว ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางเพื่อกลับไปที่สถานีเดิม เพื่อจะเปลี่ยนเป็นสายสีแดง และจะเดินทางไปสุดสายสีแดงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ปกติมันจะเร็วมาก
เอออันนี้มัน
มันสุดท้ายแล้วไง มันต้องเบรกแล้ว เดี๋ยวเราจะนั่งจากตรงนี้นะครับ เพื่อไปลง Tamsui Tamsui จะอยู่สุดนี่เลยครับ R28 นะครับ
不要就睡到饱起来看。
ถึงแล้วครับทุกคนที่นี่ก็คือ Tamsui นะครับ มีโค้กมีเฟรนช์ฟรายมีไก่แล้วก็ทาร์ตไข่ ตอนนี้นะครับเรากำลังจะหา จุดข้ามเรือข้ามฟากนะครับ เพื่อไปที่ Fisherman Wharf นะครับ ซึ่งนักท่องเที่ยวนะครับ หรือว่าคนไต้หวันนะครับ ก็มักจะ เขาเรียกว่าไปถ่ายพระอาทิตย์ตกดินที่นั่นนะครับผม แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เราต้องไปถ่ายก็คือ Love Bridge นะครับผมเป็นกลางสะพาน ซึ่งจุดถ่ายรูปตรงนั้นเนี่ยลมจะแรงนิดนึง แต่ว่าสวยมากทุกคน Tamsui ไป Fisherman Wharf นะครับ
How many people?
คนละ200ไปกลับ2คนก็400ไปเนี่ยครับเบอร์3
ล็อกเขาล็อก
ล็อกแล้วล็อกแล้ว
几个人？
去
来往渔人码头的来往渔人码头要开船了。来，有没有往渔人码头的？
ไปแล้วครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไป Fisherman Wharf กันได้ถ่ายรูปแล้ว ทีแรกนึกว่าไม่ทันแล้วนะทุกคน โอ้ย ดีใจดีใจ ลำนี้นะครับที่เป็นเรือที่เราขึ้นมาเมื่อกี้เนาะ นี่ โอเคครับทุกคนลงจากเรือมาครับเช่นเคยเลยก็จะมีโซนขาย ของ นะครับ หิวหิวเมื่อกี้ก็น่าจะกินแล้วครับน่าจะไม่หิวน่าจะกินจากที่โน่นมาแล้วเนาะแต่ถ้าใครไม่ได้กินก็มาซื้อที่นี่ได้แต่ที่เราจะไปตรงนี้ก็คือเราจะไปตรงนี้ครับ เราจะขึ้นไปกลางสะพานแล้วก็ไปเซลฟี่กันตรงนั้นสวย นี่ครับจะมีทางขึ้นนะครับทุกคนนี่เดินขึ้นไปเลยครับ ขึ้นไปเลย อึ๊บ นี่ครับทุกคน มาแล้ว ตอนนี้ครับ เขาเปิดไฟแล้วครับเมื่อกี้ยังไม่เปิดนะพออาทิตย์ตกปุ๊บไฟสีแดงออกเลยนะครับเป็นแบบนี้ครับทุกคนแต่วันนี้ลมไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ ก็คือ สบายๆครับมาถ่ายรูปเล่นโอเคเลยเนาะอากาศประมาณ20องศา เสื้อกันหนาวตัวเดียวเอาอยู่ครับ เป็นไงบ้างที่นี่กับเทียบกับ6ปีที่เคยมา
ตอนนี้ดีกว่า
ดีกว่าเนาะว่า
เออ
หลายๆอย่างมันก็ปรับปรุงไปเยอะเลย
ปรับปรุงมากๆใช่
ใช่แล้วก็ ประมาณนี้แต่ว่าที่เห็นได้ชัดเลยคือค่าเรือที่ข้ามมา แพงขึ้นเนาะ
ใช่
ก็คือจากเมื่อก่อนคนละเท่าไหร่อ่ะ 30เดี๋ยวนี้คนละ200นะครับผมลงจากเรือที่ไหนก็กลับมาขึ้นที่เดิมนะครับผม
คนละ30
โอเคครับมาถึงฝั่งก็มืดเลยครับทุกคนตอนนี้เวลา6 โมง <laughs> มืดแล้ว กลับมาเอากระเป๋าที่ฝากเมื่อเช้านะครับทุกคนเพื่อไปเช็คอินที่พักอีกที่หนึ่งนะครับถึงแล้วสักที ซ้ายมือใช่ไหมสีม่วงๆทุกคนซ้ายมือครับ ที่พักของเราในค่ำคืนนี้ ไปเข้าไปครับ B A B A B โอเค อยู่ข้างในนี้ ใช่ นี่ครับโฮสเทลเตียงใหญ่2คน แต่เป็นห้องรวม มีล็อกเกอร์เก็บของอยู่ตรงนี้ 800ไปครับทุกคน เดี๋ยวเช็คอิน เอาของไว้เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนรองเท้าเรียบร้อยครับ วันนี้ขอชิล1วันใส่รองเท้าแตะครับ ปวดเท้าทั้งวันเลยเดินตั้งแต่ เช้าครับ ยันมืดเลยไม่ใช่ ไม่ชิลจัง
ไม่ไหวแล้ว แตกแล้ว
<laughs> ไม่ไหวแล้ว ในหลายๆจุดนะครับ ทุกคนเขาก็จะมีทางม้าลายเนาะแล้วก็ มีทางจักรยานครับ แล้วก็ใช้เส้นทางในการข้ามถนน เส้นเดียวกับคนข้ามถนนได้เลย ถ้าไม่มีเราก็ลัดทางม้าลายเลยได้ครับ แต่ก็ต้องระวังคนข้ามถนนนิดนึง ใช่ไหม
จับไปรักจับไป
ไปเจอแล้วไปเข้าไปก่อน
ไปด้วยนะเข้า
โอ้ยโอเคเลยนะร้านนี้
โอเค โอ้ sorry
อืมเอา อ๋อไก่ที่ไม่ชีเคยกินที่ไม่ชีชอบไง
ใช่มันมีข้าว
ชิ้นใหญ่ๆ
I don't know all the menu all juice
Juice 对，
and what is it? อ๋อ
OK，
โอเค
好，spicy OK，
สบายสิ
好。
จานแบ่ง
โอเคครับทุกคนสำหรับการเที่ยวไต้หวันนะครับ วันนี้นะครับก็เป็น วันสุดท้ายก่อนเดินทางกลับ
อ่าใช่
ใช่ครับผมก็ยังไงก็แล้วแต่สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูใน EP ก่อนๆนะครับ สามารถกลับไปดูได้ในช่องเที่ยวเดี๋ยวมาเดิน แล้วก็จิ้มใน playlist นะครับคำว่า เหนือจรดใต้ กินเที่ยวไต้หวัน สำหรับทริปไต้หวันก็เท่านี้ครับ เจอกันใหม่เที่ยวครั้งต่อไป เราจะไปที่ไหน เดี๋ยวติดตามกันครับ สวัสดีครับ